สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องลองรู้ดูเที่ยวนะครับผมในเดือนนี้นะครับก็เป็นเดือนมีนาคมนะครับใกล้จะถึงเดือนเมษายนแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าแถวยุโรปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประเทศเดนมาร์กนอร์เวย์สวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสนะครับเยอรมันเนี่ยนะครับผมเริ่มฤดูกาลในการเก็บเกี่ยวผักป่านะครับผมรวมไปถึงเห็ดนะครับผมก็จะทยอยเกิดกันแล้วนะครับ และวันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นศักราชใหม่นะครับผมและก็วันแรกนะครับที่ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาเก็บผักป่านะครับผมและก็ผักป่าที่ผมจะพูดถึงนี้นะครับผมก็เป็นผักป่าที่นิยมกันมากนะครับในยุโรปแทบจะเป็นผักป่าที่เป็นผักป่าหนึ่งเดียวนะครับผมที่คนยุโรปหรือว่าคนท้องถิ่นเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็รับประทานกันอย่างแพร่หลายนะครับไม่ว่าจะเป็นรับประทานในครัวเรือนเองหรือว่าในร้านอาหารชื่อดังนะครับผม4ดาว5ดาวเนี่ยเขาก็นำผักชนิดนี้ไปทำอาหารนะครับผม ผักป่าที่ผมพูดถึงนะครับผมเป็นผักอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากกระเทียมป่าหรือว่า Ramsløg ในภาษาเดนมาร์กแล้วก็ Wild Garlic ในภาษาอังกฤษนะครับทุกคน หลายคนคงรู้จักผักป่าที่เป็นที่นิยมนี้กันไปบ้างแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเลยเนี่ยเข้ามาถูกช่องแล้วล่ะครับ กระเทียมป่าเป็นชื่อไทยที่เราเรียกกันอย่างไม่เป็นทางการนะครับแต่ถ้าเราจะเอาชื่อทางวิทยาศาสตร์ไว้หาข้อมูลในท้องถิ่นนั้นๆก็จะใช้ชื่อว่า Allium ursinum นะครับจะพบได้ทั่วยุโรปและบางพื้นที่ในสหรัฐอเมริกานะครับแต่น่าจะเป็นคนละพันธุ์นะเท่าที่รู้ยังไงใครที่อยู่อเมริกาเนี่ยก็มาคอมเมนต์เป็นความรู้ให้ด้วยนะครับ เกิดเป็นป่าใหญ่ปกคลุมหน้าดินมีหัวอยู่ใต้ดินมีลักษณะทรงยาวคล้ายกระเทียมกลีบเดียวครับ ช่วงเวลาที่เก็บได้คือเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนครับจะเป็นช่วงที่อร่อยที่สุดตอนนี้แหละครับไม่งั้นเดี๋ยวเขียวเอื้องแน่นอนเพราะตอนแก่มันหยาบเข้าใจปะครับมีกลิ่นและรสชาติคล้ายกุ้ยช่ายกระเทียมหอมรวมๆกันล่ะครับผมกับเม้นๆนั่นแหละครับกะยะสิคิดว่ามันหอมเถาะดมคักๆสิเป็นลมผุนเด้อพี่น้องคนยุโรปจะนำไปทำเพสโต้ผสมกับเนยหรือมายองเนสนะครับส่วนคนไทยเองเนี่ยบ่อยากพากเอาไปเฮ็ดคูแนวตั้งแต่ผัดทอดใส่ไข่ออมแกงไก่ต้มยำกินสดลวกจิ้มคั้นส้มโอ้ยบ่อยากจะเว้าเนาะครับผมคนไทยน่ะเก่งเกินมนุษย์มนาอีหลีครับพี่น้องจงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทยเอ้ย กอนี้อย่างสวยเลยครับกำลังเกิดสวยงามเลยครับทุกคนครับ กำลังสวยเลยครับทุกคนไม่รู้จะเลือกกอไหนดีครับเดี๋ยวเราเลือกกอที่มันแบบอวบๆนะครับแล้วก็ใบสวยๆเลยนะทุกคนนะช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงพีคของเขาแล้วแหละนะครับผมถ้าเกิดมันโตกว่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้ก้านของเขานะครับแข็งแล้วก็ไม่กรอบนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปหาทางนู้นดีกว่านะ ไป โอ้โหพุ่มนี้แบบอย่างสวยเลยอะ สวยมากๆดูสิครับ ดอกกำลังเกิดแล้วครับ โอ้โหดูสิ อวบมาก ถึงแม้ว่าบริเวณ ที่เก็บนะครับมันจะไม่รกนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีเครือพวกแบล็คเบอร์รี่นะครับผมอยู่เยอะนะครับทุกคนก็ต้องคอยระวังนะเพราะมันมีหนามนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ใช่มีแต่เรานะครับทุกคนที่มาเก็บเนาะและเอาไปทำอาหารบางคนเนี่ยที่มาเก็บเอานะครับเขาจะตัดแบบเฉพาะปลายมันเนาะแล้วบางคนเนี่ยก็เอาไปปลูกที่บ้านด้วยนะครับขุดไปนะครับผมขุดไปเพียงเล็กน้อยเนี่ยไม่เป็นไรนะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่ทำลายระบบนิเวศหรอกนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาเยอะนะครับผมเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกอะไร เมล็ดของมันนะครับที่ร่วงลงไปแล้วก็ จะออกมา ในฤดูถัดไปนะครับก็จะเป็นต้นเล็กๆก่อนนะครับแต่ว่ากว่าเขาจะโตมาเป็นพุ่มแบบนี้เนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาให้เต็มตะกร้านี่เดี๋ยวเลยครับผมไป ปาดพี่น้อง แถวนี้คือมีแต่พุ่มใหญ่ๆแต่ครับผม เมื่อกี้เนี่ยเฮาไปหม่อง พุ่นเนาะครับผมพุ่มมันยังบ่ได้ใหญ่เลยพี่น้อง แต่ว่าพวกนี้เนี่ย มีแต่ใบใหญ่ๆแหละครับ โอ้ มันเกิดมาตั้งแต่ตอนไหนนี่ครับนี่ สุดยอดเลยอ่ะ พูดนะ งามหลาย บ่ผิดหวังอีหลีครับป่านี่ ไปมาฝากเก็บดีกว่า โอ้นี่พุ่มนี่แฮงใหญ่ แฮงงามคัก ปาดพี่น้องเอ้ย เก็บอย่างนี้เลย นี่ครับ อวบมากอันนี้น่ะ ดูสิครับ สุดยอดเลย เอาใหม่ออกให้มันสะอาดเลยครับ นี่ โอ้โห อันนี้พุ่มนี้สวยมาก ตาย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 คืองามแต่ว่า ผมมาเก็บ กระเทียมป่านี้นะครับผม ป่านี้เนี่ยได้ประมาณ 3 ปี 4 ปีแล้วนะครับ ถามว่า สังเกตเห็นไหมว่าที่ที่เรามาเก็บอ่ะมันหายไปหรือมันแหว่งอะไรเงี้ยครับผม ไม่เลยครับ ดูไม่ออกเลยทุกคน อาจจะมีแบบที่ มันอาจจะกระจุกกันเยอะนะครับ บางจุดแล้วก็อาจจะแบบกระจายตัว แบบมีที่ว่างนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าดูไม่ออกว่าเราแบบมาเก็บไปเยอะแล้วอะทุกคนจริงๆครับ เพราะว่ามันเยอะจริงๆทุกคน แล้วเราเก็บเราไม่ได้เก็บแบบ โล่งเตียนอย่างเงี้ยครับบางทีเราเก็บเนี่ยเราตัดไปใช่ไหมตัดไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดออกมาใหม่นะครับมันไม่ได้ตายเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเราขุดหัวไปเนี่ยมันก็จะตายไปใช่ไหมครับแต่เนี่ยเราไม่ได้ขุดหัวนะทุกคนเราตัดแค่ต้นมันเฉยๆนะครับหลังจากนั้นเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับผมก็มีใบใหม่ต่อไปแล้วก็ ในปีถัดไปแล้วเขาก็เกิดมาอีกนะครับจากหัวของเขาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัดแบบเนี้ยมันไม่ได้ทำลายต้นมันนะครับมันก็มาเกิดใหม่ปีหน้าเหมือนเดิมพุ่มเนี้ยยังสวย ทุกคนครับตอนนี้ฝนทำท่าจะลงเม็ดแล้วนะครับผมเดี๋ยวฝนจะตกห้ามหัวแล้วนะครับผมเฝ้าเก็บดีกว่าครับเนาะแล้วก็เอาไปเฮ็ดแนวกินให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผมแต่ว่าเมนูนี่สิเป็นเมนูหยังกะขอติดตามตอนท้ายๆคลิปนะครับเด้อ ไปเดี๋ยวเรามาเฝ้าเก็บกันดีกว่าครับ เอาพุ่มใดดี อันนี้บ่นี่อวบเนาะ เอานี่วะเอานี่ดีกว่า ดูสิครับ แอบเหยียบมาแล้วเนี่ย ดูสิครับ สวยมาก อันนี้ดอกของมันนะครับผม ดอกของมันกำลังขึ้นมาแล้วครับ เขาจะบานในช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับ เขาจะแทงหน่อยาวๆขึ้นมานะครับ เหมือนคล้ายๆกับดอกหอมนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย เนี่ย ดอกเต็มเลยครับ นี่ อวบมาก เอาสะบ้อนี่ก่อนนี่ และสำหรับเมนูเจิมของเรานะครับ ก็คือเมนูแรกนะครับผมที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับกับกระเทียมป่านี่นะครับ ทุกคนครับก็เอาเป็นเมนูที่ง่ายที่สุดละกันนะครับผมในช่วงเวลาที่แบบเราไปเก็บกระเทียมมาแล้วก็เราหิวๆอย่างเงี้ยครับผมเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการทำให้มันยุ่งยากนะครับ เมนูนั้นก็คือ นี่เลยครับผมไข่เจียวใส่ใบกระเทียมป่าครับผมเดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ เราได้ใบกระเทียมมาแล้วก็ทำความสะอาดเลยครับผมล้างให้มันสะอาดนะทุกคนเอาดินออกครับ นี่ ก็ เอาตรงนี้ออกเลยนะครับ มันก็จะออกมาแล้วสะอาดสะอาดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปสับ นะครับผมสับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เจียวไข่ก็ต้องมีไข่นะครับ เรียบ เอา4 ฟองแล้วกัน เนี่ยมันจะมีแต่ผักนะครับ สำหรับฝรั่งนะครับผมเขาจะไม่เอา บริเวณลำต้นนะครับเขาจะเอาเฉพาะใบมันนะครับทุกคนก็ ด้วยความที่อาหารของเขาอ่ะมันต้องใช้แบบส่วนที่เป็นใบนะครับหรือไม่ก็เขาก็คิดว่ามัน ส่วนที่เป็นลำต้นเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไรมันจะเหนียวนะครับผมมันไม่อร่อยนะครับผม เนาะโมโหจากของแสบแล้วฝรั่งเนี่ย คิดไปคิดมานะครับทำไมผมไม่ทำแบบกระเทียมป่าไฟแดงอย่างนี้เนาะอันนั้นก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เราได้ ตอกไข่และเจียวไข่ก็แล้วกันนะครับผม นี่ ไม่ต้องใส่กระเทียมเด้อใส่นี้ก็ เหม็นแล้ว
I got secrets, hard to keep 'em, but I can shut my mouth.
เสร็จแล้ว
I've been quiet, I hate lying, but I can't figure you out. I've been hiding all my emotions in the dark where no one's allowed. I've been fighting all, I've been frozen, keep my feelings.
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทานกับข้าวต้มธรรมดาธรรมดานี่แหละครับถ้าเกิดมีแบบ น้ำพริกเนาะก็คงจะอร่อยนะครับ อร่อย เดี๋ยวเอาซอสนะครับมาหยอด นิดนึงเนาะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วทุกคน ร้อน เข้ากันมาก อร่อย เดี๋ยวก็จะมีบางคนบอกว่า ทำเค็มอีกแล้วแน่ๆเลย <laughs> ไม่เค็มนะครับ ทานกับข้าวต้มเนี่ย ไม่มีอะไรเค็มหรอกทุกคน สำหรับทริปนี้นะครับผมในการเก็บกระเทียมป่าแล้วก็เอามาทำอาหารนะครับเป็นไข่เจียว กระเทียมป่านะครับก็ฝากทุกคนไว้ในคลิปนี้ละกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไปลุยป่ากระเทียมป่าอีกนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าจะเอามาทำเมนูอร่อยๆให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับผมถ้าเกิดเมนูไหนที่ทุกคนอยากให้ผมทำเนี่ยก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ขออภัยที่หายไปนานนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับเราเริ่มต้นจากการเก็บผักนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเก็บเห็ดนะครับก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆอยู่น้ำกันไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อจังไดกะขอบบุญขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ละกันครับผมแล้วเรามาพอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Let me down. Let me down.